นี่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันแล้วนะครับผม นี่วันนี้คุณราชาได้ตัวนี้มานะครับผม เส้น ก๋วยเตี๋ยวราชานะครับนี่นี่ก็ทำมาจากแป้งครับทุกท่านเลย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณราชาเดี๋ยว เก็บให้ดูแล้วก็จะมี เต้าหู้ด้วยนะครับผมทอดเต้าหู้กินกับ วันนี้จะผัดใส่หมูสับนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผมน้ำมันนะครับผมน้ำปลาเครื่องปรุงก็อันนี้ก็ข้าวมิ้นพริกแดงเช่นเคยครับพริกป่นเกลือชูรสครับมะนาวมะเขือเทศกระเทียมหอมหัวใหญ่ตามด้วยหมูสับนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นยอดถั่วลันเต้านะครับกระหล่ำ ต้นหอมผักชีนะครับผม ก็จะมีเต้าหู้ มาเกะให้ดู ว่ามันจะเป็นเส้นอย่างไรนะครับผมอันนี้ก็เขาทำมาจากข้าวแป้งเหมือนกันนะครับ อืม มันจะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับผมเราเอามา ทำเป็นน้ำแกงก็อร่อยหรือว่าจะเอามาผัดก็อร่อยนะครับคุณผู้ชมนี่เส้นมันนุ่ม นี่ ครับผมเดี๋ยวมาเตรียมเครื่องก่อนนะครับเครื่องก่อนนะครับผม มะเขือเทศครับ มะเขือเทศครับผม ตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับ ล้างมาแล้วนะครับผม ต้นหอมผักชี นี่ยอดถั่วลันเต้านะครับผม กะหล่ำครับผม ตก นี่ มะนาว ไปเดี๋ยวทอดทอดเต้าหู้ก่อนนะครับผมเอาละครับผมน้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็ทอดเต้าหู้แล้วนะครับผม ต้องให้น้ำมันร้อนๆนะครับผม น้ำมันไม่ร้อนมันจะติดกระทะ ครับผมเอ้ยเอ้ยเอ้ย ได้แล้วได้แล้วแล้วก็ ทอดแบบนี้นะครับผมอันนี้จะกรอบนอกนุ่มในนี่ เห็นไหมอันนี้เขาเรียกเต้าหู้ทอดนะครับก็จะมีแบบยำกับแบบทอดนะครับเนาะ จะมีหลายอย่างครับผม โอ้โห โอ้โห ว้าวไปจะเป็นการผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วครับผมวางกระทะลงแล้วจะผัดเส้นแล้วนะครับผม กระทะยักษ์หน่อยตะกล้องเลย ใส่น้ำมันลงไปครับ อ่าพอแล้วไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมน้ำมันร้อนแล้วใส่หอมหัวใหญ่ลงไปแล้วนะครับผม โอ้โห ดูครับผมเดี๋ยวใส่ขมิ้นก่อน ขมิ้นนิดนึง โอ้ สุกแล้วแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ ผัดมะเขือเทศให้สุกก่อนนะครับผม มะเขือเทศสุกหรือยัง โอ้โหได้แล้ว แล้วก็ใส่หมูสับลงไปนะครับผม สับ โอ้พริกแดงพริกแดง โอ้โห เส้นหมู เริ่มสุกแล้วนะครับผม เราจะปรุงเครื่องแล้ว เราก็ใส่นี่ไปครับผมผงนัว เกลือครับผม อืมก็จะได้กินตะกร้อเอ้ยไม่ใช่เรื่องง่าย น้ำปลา หนึ่ง สองพริกครับผม ใส่ลงไปพริก <laughs> แล้วก็มะนาวตะกล้องเอ้ย มะนาวนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมข้าวซอยนี่ไม่ชอบมะนาวเยอะเอาละพอแล้วครับผม โอเค เส้นละโคเลโคเล อืมตะกล้อง นี่ลงไปเลยครับ เต็มคาราเบล โอ้โห ก้อย ได้แล้วนะยกออกเดี๋ยวใส่ผักแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้ โอ้ย ใส่ลงไปเลยครับผม ผัก น่ากินไหมแต่ก็ ก็หิวข้าวแล้ว โอ้ย เอาละครับผม เป็นการชิมแล้วมาครับผมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับนี่ คุณผู้ชมมีเต้าหู้ด้วยนะครับผมนี่ เต้าหู้นี่จะกรอบนอกนุ่มในนะครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย นี่ก็ ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่หมูสับกินกับเต้าหู้ทอดนะครับขออนุญาตใช้มือครับผม โอ้ยหิวข้าวแล้วตาก็เว้ย เหมาะอีน้ำเนื้อคุณผู้ชม อือหือมันหอมกลิ่นของกระเทียมพวกกระเทียมพวกขมิ้นอย่างเขาเจียวไว้นะครับน้องมาใส่หมูสับลงไป แล้วก็มาปรุงเครื่องใส่ผักใส่ต้นหอมผักชีลงไปโอ้โห เข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมอือหือ มาเดี๋ยวชิมเต้าหู้ด้วยแล้วก็นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยขาวโบ๊ะเลยนะครับผมนี่ มันจะกรอบนอกนุ่มในถ้าเรากิน เปล่าๆนี่ก็มันก็ไม่ค่อยอร่อยมันจะจืดนะครับผมเราต้องมีน้ำจิ้มด้วยครับผมน้ำจิ้มในเราใช้เป็นพริกแห้งก็ได้พริกสดก็ได้ครับผมแล้วแต่ อืม อือหือ อย่างนี้เลยครับผมมา อือหือหิวข้าวละ <laughs> กินอะไรอ่ะโดเต้าหู้กินไม่ได้มั้งเอาลองกินดูกินไหม เอาไม่รู้เจียวกันเนี่ยเอา เต้าหู้นี่แหละอร่อยมาก ตัวจากกล้องสี่อืมก็หมดแล้วก็ ก็ทำก็กินมัน เก็บไว้ตากล้องสี่ ก็หิวข้าวแล้วกินกับข้าวก็อร่อยนะครับตัวนี้ถ้ามีน้ำจิ้มนะครับ อืม อร่อยมากครับผม จากคลิปนี้มันนี่แหละครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณอาจารย์ด้วยนะครับสวัสดีครับ